รวมด้วยช่วยกัน พี่น้องเอ้ยเห็ดงาม
งามอยู่ค่ะพี่น้องก็เอายาก
เป็นดินเหนียวนะ
อืมนี่
ขี้เก่าเพิ่น
อืม เดี๋ยวมันก็งาแตกแล้ว โอ้ตรงนี้มีกี่ดอกวะโอ้สามสี่
สวยงาม ห้อยเพิ่นเอาแล้วเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าหมานี่
ไม่ถ้าว่าอันไหนมันมีดอกเดียวก็แค่เอาก่อนใคร
สวยมาก พออีกแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้อง เห็ด พี่น้องเห็นเห็ดบ่เหลือเบิ่งเหลือเบิ่ง ปาด พี่น้องเอ้ย เป็นสันเป็นสันผุนทางผุนก็มีเด้ อุ้ยไก่ ไปได้บ่อึบอย่าเหยียบหัวเห็ดเด้อ พุ่นน่ะ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวจิ้มเลยค่ะ
มาค่ะพี่น้อง
แม่จิ้ม คุณแม่จิ้มเหมือนเดิมค่ะ ตาดีตาดี
เอาเห็ดใส่กล่องในเด้อยายเอ้ย
โอ้ย ออกไป
อ๋อย่ามแค่ไปก่อนแค่ไปเลยแค่อันใดหลายก็เอาใส่กล่องก่อน
แค่เอากล้องไว้รถก็ได้
โอ้เบิ่งหัวสาบดาบเลยค่ะพี่น้อง
คนมันหลาย
ใจเย็นใจเย็นเย็นเห็ดสิหัก งามคักเด้พี่น้อง คันใจบ่เย็นบ่ได้ดีดอกค่ะ
งามค่ะ ปื๊ดเห็ดนะพี่น้องเอ้ยแต่หัวงามๆมาสิ
นี่ดอกนึง อ้าวข้างหน้านี่
เป็นแตกๆนะ
อันนี้ก็ดอกเห็นแล้วไหม
เห็นบ่
อ๋อเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆจ้า
เอาหยิบก่อนตรงนั้นอ่ะเออ
สุดยอด ของความอลังการ
แต่เอายากไปหน่อยเนาะ
มันทุกมือ หยิบเพิ่นใส่หน่อยเอาหน่อย รวมด้วยช่วยกัน พี่น้องเอ้ยเห็ดงาม เยอะมากเลยค่ะ น้ำหนองมูหน่อย
งามอยู่ครับพี่น้องก็เอายาก
เป็นดินเหนียวนะ
อืมนี่
หยิบได้บ่
หยิบยากเลย
ทายน้ำกันกับน้องหมูหน่อยเด้อค่ะเนี่ย
แม่ค่อยๆเบี้ยว
ยกออกไปเลย ยกออกไปเลยค่ะ
คุณแม่ยกออกไปก่อนเลย
ดึงแล้วก็ยกออกไปค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปร่วมกันข้างนอกเนาะพี่น้อง
เห็ดมันออกเนี่ย
เนี่ยกองหมูหน่อยตามลงไปกองผีก็ต้องตาม แม่ไปบีขาค่ะทั้งหมด นี่แหละค่ะพี่น้องเฮ็ดที่ว่าเฮาได้ในหมู่หันน่ะ หลายเติบอยู่เด้พี่ เออหมู่ใหญ่ค่ะค่ะเดี๋ยวไปกันเรื่อยๆค่ะ